สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะนุ่นจะชวนมาทำขนมน่ารักฟุ้งฟิ้งค่ะ นั่นก็คือเมอแรงค์สายรุ้งนั่นเองนะคะ เห็นไหมเห็นแล้วน่ารักมากนะคะ เป็นขนมที่ ใครที่ไม่ชอบความหวานอาจจะไม่ถูกใจสักเล็กน้อยนะคะ เพราะว่ามันรสชาติค่อนข้างหวานค่ะ แต่ว่าสูตรที่นุ่นทำวันนี้ค่ะ นุ่นปรับให้หวานน้อยแล้วนะคะ แต่ว่ามันก็ยังหวานอยู่แหละ เพราะว่าส่วนผสมมันมีแค่2อย่างค่ะ นั่นคือไข่ขาวและน้ำตาลนะคะ มันก็เลยต้องหวานนะคะ แต่ว่าถามว่าอร่อยไหม อร่อยค่ะ ทานเพลินค่ะ แต่ว่าอย่าเพลินมากนะคะ ก็น้ำตาลค่อนข้างสูงนะคะ เขาก็จะกรอบๆหวานๆนะคะ นุ่นชอบกัดแล้วก็ปล่อยให้ละลายในปาก มันแบบฟินมาก คือสูตรนี้หวานน้อยน้อยมากๆแล้วนะคะ ถ้าอยากรู้แล้วว่าหวานน้อยแค่ไหนก็ไปลองทำกันเลยค่ะ เรามาทำเมอแรงค์สายรุ้งกันนะคะ วันนี้เมอแรงที่จะทำจะเป็นแบบสวิสเมอแรงนะคะ ก็คือมีการเอาไข่นะคะ ไปตั้งบนอ่างน้ำร้อนนั่นเองนะคะ อันนี้ไข่ขาวนะคะ ใครจะใช้แบบพาสเจอร์ไรซ์หรือแบบแยกก็ได้นะคะ น้ำตาลทรายค่ะ ใส่ลงไปเลยนะคะ แล้วก็คนให้เข้ากัน พอคนเข้ากันดีแล้วนะคะ อันนี้ตั้งน้ำไว้นะคะ น้ำเดือดแล้วเราก็เปิดแบบ เดือดเบาๆนะคะ เราก็จะเอาไข่ของเราขึ้นไปตั้งบนอ่างน้ำร้อนนะคะ ก้นของชามจะต้องไม่โดนกับน้ำร้อนนะคะ เอาแค่ไอนะ เนี่ยค่ะ แล้วเราก็คนไปเรื่อยๆนะคะ จนน้ำตาลละลายนะคะ แล้วไข่ของเราก็จะเหลวขึ้นนิดหนึ่งนะคะ ตอนนี้นะคะ น้ำตาลก็ละลายจนหมดแล้วนะคะ ไข่ขาวของเราก็จะเหลวๆนะคะ แบบนี้ นะคะ โอเค ปิดไฟค่ะ แล้วเราก็ยกลงมาตีต่อเลยจ้า หาผ้ามารองก่อนนะคะ ระวังร้อนด้วยนะคะ ต้องขออภัยที่เปลี่ยนหม้อเปลี่ยนชามนะคะ พอดีว่าเกิดอุบัติเหตุนิดหน่อย <laughs> เกิดการชามร้าวนะคะ เลยทำการเปลี่ยนยกเซตนะคะ ต่อไปนะคะ เราจะตี ให้ขึ้นฟูตั้งยอดอ่อนนะคะ อ่อนแบบเกือบค่อนไปทางตั้งยอดปานกลางนะคะ ตีเลยจ้ะ สปีดสูงสุด ค่อยๆไล่นะคะ จาก ต่ำไปสูงนะคะ หัวตีต้องไม่มันไม่เลอะนะคะ ได้แล้วนะคะ ยอดของเราก็จะเป็นอย่างนี้ เห็นไหมเอ่ย นี่นะคะ โอเค ทีนี้เราก็เอาออกจากตะกร้อนะคะ แล้วเดี๋ยวเราไปแบ่งผสมสีกันจ้า โอเคค่ะ นุ่นก็แบ่งเป็น3ถ้วยเท่าๆกันนะคะ แล้วก็ใส่สีไปแล้วนะคะ มีสีเหลืองชมพูนะคะ แล้วก็ฟ้า สีฟ้าเนี่ยอย่าผสมสีเข้มเกินไปนะคะ เข้มไปแล้วมันจะไม่สวยนะคะ แล้วก็วันนี้นุ่นใช้สีเจลนะคะ เวลาผสมเราก็ ใช้วิธีการตะล่อมอย่างนี้นะคะ อย่าคนแรงๆนะคะ คนแล้วเดี๋ยวมันจะยิ่งเหลว ส่วนใครใช้สีน้ำ พยายามอย่าใส่สีเยอะนะคะ มันเป็นการเพิ่มน้ำเข้าไปนะคะ พอเพิ่มน้ำเข้าไปเนี่ย ตัว เมอแรงของเราอะค่ะ ก็จะยิ่งเหลว ใช้วิธีการพับเอาอย่างนี้ คือการตะล่อมนั่นเองนะคะ เรียบร้อยค่ะ เราไปใส่ถุงบีบกันค่ะ วิธีการใส่ถุงบีบนะคะ วันนี้นุ่นใช้หัวบีบแบบ16 แฉกนะคะ คือมันเป็นหัวบีบไต้หวัน มันเบอร์ F10 นะคะ แบบนี้ เราก็เอาใส่ถุงบีบนะคะ มัดยางไว้ก่อนตรงปากนะคะ หาแก้วมาสักใบหนึ่งนะคะ มันจะได้ใส่ง่ายๆ แล้วก็ใส่ลงไปอย่างนี้ อย่างนี้นะคะ แล้วก็ เราจะตักใส่แบบสลับกันไปมานะคะ งั้นจะตักสีฟ้าลงไปก่อนนะคะ แล้วก็ เหลืองนะคะข้างๆ แล้วก็ชมพูนะคะ ทีนี้พอได้อย่างนี้แล้วนะคะ เราก็จะใส่สลับไป เช่น ฝั่งนี้ไม่มีสีเหลือง เราก็ใส่สีเหลืองลงไปนะคะ ตรงนี้ไม่มีฟ้าก็ใส่ฟ้าลงไป อย่างเงี้ยค่ะ สลับไปเรื่อยๆ สีมันจะได้ผสมกันแบบ พอดีนะคะ นี่ พอถึงตรงนี้ไม่มีฟ้าก็ใส่ฟ้าไป อย่าใส่สีใดสีหนึ่งจนเยอะเกินไปนะคะ มันจะไม่สวย อย่างนี้นะคะ อย่าใส่จนอย่าลืมนะว่าต้องมัดข้างบนนะคะ นี่ได้แล้วนะคะ สีมันก็จะคละๆกันไป ทีนี้เดี๋ยวเราไปบีบใส่ถาดกันค่ะ เรามาบีบเมอแรงกันนะคะ หลังจากที่เราใส่ถุงไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็วันนี้นุ่นลองด้วยกระดาษอบ ลองอบแบบเทฟลอนนะคะ ใครจะใช้กระดาษไขก็ได้นะคะ บีบไปเลยนะคะ แต่ว่า อันแรกเนี่ยนุ่นแนะนำว่า อันแรกเนี่ยที่เราจะบีบเนี่ย บีบทิ้งไปก่อน เพราะว่าลายมันจะยังไม่สวย พอบีบจนเห็นพอเป็นลวดลายแล้วเราก็บีบเลยค่ะ ยกเหนือถาด1เซนบีบลงไป พอได้แล้วยก เราควรตีให้ตั้งยอดแข็งนะคะ แล้ว มันจะ ลายมันจะคมมาก ลายมันจะคมสวย เราสามารถบีบใกล้ๆกันได้นะคะ ไม่ต้องเว้นห่างมาก ลายน่ารักจัง ค่ะ เราก็บีบอย่างเงี้ยค่ะ ไปจนหมดนะคะ แล้วเดี๋ยวเราเอาไปเข้าอบกันจ้า เราจะอบเมอแรงนะคะที่ 100 องศานะคะ หรือจะต่ำกว่าก็ได้สัก 90-100 องศานะคะ เปิดพัดลมด้วยนะคะ แล้วก็เตาอบใครที่ 100 องศาแต่ไฟแรงเนี่ย ใช้วิธีการแง้มเตานะคะ คือถ้าสามารถแง้มเตาอย่างนี้ได้ก็โอเค แต่ว่าถ้าแง้มไม่ได้นะคะ นุ่นแนะนำการงัด เตาก็คืองัดไว้อย่างนี้ ใช้ไม้เนี่ยค่ะ งัดไว้อย่างนี้ ให้มีช่องระบายออกมานะคะ โอเค เดี๋ยวครบเวลาแล้วกลับมาดูกันค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เมอแรงค์สายรุ้งของเรานะคะ ก็น่ารักฟุกฟิ้ง กินกล่องแก้วมากเลยนะคะ ก็ใครที่ชอบนะคะ ก็เลยอย่าลืมไปลองทำกันดูนะคะ ก่อนจบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกด Subscribe นะคะ แล้วก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย